ลังสาดองค์ชายเล็กชนกับโนตจอมลีลาลังสาดองค์ชายเล็กชนกับโนตจอมลีลาลังสาดองค์ชายเล็กกับลังสาดองค์ชายเล็ก เรื่อยลูกมุดของน้องแป๊กบานไซลานะครับ ลาสุจนาที่ตุงโพนะครับ หนาวอะไรวะล่ะ เป็นโนตครับเป็นโนตจอมลีลานะครับโนตจอมลีลานายทุนันขายโค สุสารันนะครับ ชนกัน1,600,000 บาทครับโกนี่
ได้วุ้นมานะก็ไปเลยไปยืนมาจากรู้
แดงคือลังซาดนะครับลังซาด องค์ชายเล็กนะครับ ไม่รู้เล็กขนาดไหน เสียงอาต่ออาต่อนะครับไอ้ลังซาดนี่เป็นต่อซ่องนึงครับ ก็แล้วว่าตัวดำนี้ไม่ใช่กูชนได้ตำนองนะครับ แล้ววัวชนตัวเล็กๆนั่นเดี๋ยวผมลองขยายเลยนะ นี่ ไอ้โนตจอมลีลากัดสู้ครับ ยันไปแกล้งนี่ แหลกกันยอดแหลกยอดกัน นี่ นี่ ไอ้ตัวรองทำมันครับ ตัวรองทำมันครับแต่หลังจากนี้เนี่ยนึกก็บอกแล้ว ยอดกันช่วยครับไม่เคยแพ้ใครในหลังจากนี้ฟอร์มสดครับ ส่วนไอ้โนตจอมลีลานี้แพ้ก้อนแก่นมาตวง นี่สู้กัน มาสู้กันหน้ากลองตัวใหญ่ดี ตัวใหญ่ นี่ไอ้โนตได้เข้าไป หลังราต่อ นี่ไอ้โนดรักไป นี่ ป้าไปพลักไปหลังจากจำลีลาพลักไปป้าไปป้าไป นี่
มันอย่างนั้นไม่อย่างไร
ตัวดำเป็น ไอ้ลังซาดยังเป็นควายต่อควายได้เปรียบนะครับ เรามาแล่ไอ้ลังซาด ของนายว่าโจกไม่ในจึงไม่มาจน <laughs> ไอ้ลูกมุดนี้แขวนครับมันจังหูเลยครับตั้งในเควสเองตั้งในสนามก็ นี่มาเจอซึกนักครับแต่มันก็ยังเป็นต่อเยอะนะครับ นี่ไอ้โน้ตขอด้วย เลี่ยมจนต่างชนควายโน้ตเองเอาไม่กลัว ถูกแทง ถูกแทง นี่ไอ้โน้ตอันกับไปพลักไปพลักไป นี่ก็เทไปบน อย่างซาจะตันไว้ไม่ไหวครับ นี่ นี่ ฝีมือเช็คฝีมือ ใส่กว่าโยกโยกใส่กว่าโยกใส่กว่า ครบชุดครบชุด นี่ วัดเซียวนะครับก่อนกลางจะวัดเซียว นี่พลักไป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  นี่ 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 ไอ้น้ำปลักไป ปลักไปปลักไป นี่ นี่ ไอ้น้ำไอ้แดงลอมลอมลอม ลอมลอมแดงลอม แดงลอมก็แดงลอม แดงลอมก็แดงลอม นี่ ต่อรองมานะครับต่อรองมา นี่นี่
ได้หยุดเลยแดงรองไม้หน้าตาหลังตาทุก
มันเป็น นี่ นี่ มันเป็นรองเยอะนะครับไอ้ดำนะครับ เป็นรองเยอะ ชนะแล้วครับ จอมลีลาครับจอมลีลาเป็นวัวรองลึกกับรองลึกรอง1,400ครับ 4 ครึ่งก็มี3 ครึ่งก็มีครับ ก็เป็นควายชนะนะครับเป็นควายชนะครับก็เป็นควายชนะนะครับเป็นควายชนะ โนจอมลีลานะครับโนจอมลีลา ของนายสุนันท์ไก่โกสุซาลันก็เป็นควายชนะลังซาดองใจเล็ก มอบรางวัลนะครับนายอำเภอสมพงษ์มากมานี่นะครับ นายว่าโจครับนายว่าโจเป็นคนรับรางวัลทีวีครับ
แข็งแรงมันแข็งแรงไม่ต่อสู้กันเขา
กับนายอำเภอสมพงษ์เขารู้จักกันมาก่อน <laughs> เขาดีใจกันเขาดีใจกับนายสมพงษ์นายสมพงษ์นี่กอดข้อกัน นายว่าโจกับนายสมพงษ์ มากมานี่อดีตนายอำเภอจุฬาภรณ์ครับนายว่าโจเจ้าข้องวัว
บางโลกรถใหม่
กับหลับเสื้อท่าหมานะครับ นายว่าโจกหลับเสื้อท่าหมา ครับชนะครับชนะครับ